หลักหมุดที่ดินหายจะต้องทำยังไง ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องหลักหมุด ถ้าหากหลักหมุดถูกย้ายหรือว่าหาย เราจะต้องแก้ปัญหายังไงบ้าง ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักคำว่าหลักหมุดกันก่อนค่ะ หลักหมุดก็คือหลักเขตที่ดิน เป็นหมุดหลักฐานเพื่อใช้เป็นแนวเขตในการแบ่งที่ดินตามโฉนด จากการรังวัดของเจ้าหน้าที่กรมที่ดินนะคะ ถ้าจู่ๆเกิดว่าตัวหลักหมุดหาย ไม่ต้องตกใจนะคะ เราจะมีวิธีการในการขอหลักหมุดใหม่ได้แบบง่ายๆ และก็มีขั้นตอนที่ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ ตัวลักษณะของหลักหมุดหรือว่าหลักเขตที่ดินนะคะ จะมีลักษณะที่เป็นแท่งคอนกรีตเสริมเหล็ก รูปทรงกระบอกยาวประมาณ 30 เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ประมาณ 8 เซนติเมตร ใช้ปักลงบนที่ดินเพื่อทำแผนที่ประกอบการทำรังวัด ซึ่งจะบอกพิกัดให้ตรงกับข้อมูลบนโฉนดของที่ดินนะคะ สิ่งที่เขียนไว้บนหลักหมุดของที่ดินก็จะประกอบไปด้วย ข้อความที่เขียนเอาไว้ว่าหลักเขตที่ดินอยู่เหนือวงกลมของแท่งคอนกรีตเสริมเหล็ก โดยจะมีอักษรกำกับอยู่ที่กอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ แล้วก็จะมีหมายเลขประจำหลักเขตอยู่ 4 ตำแหน่ง รวมถึงมีชื่อย่อของจังหวัดอยู่ด้านล่างของวงกลมค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าหากเกิดกรณีที่หลักหมุดหาย เราจะต้องทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินในเขตพื้นที่นั้นๆ เพื่อที่จะให้มาทำการรังวัดสอบเขตใหม่ค่ะ โดยเราจะเตรียมเอกสารเพื่อที่จะทำการขอทำรังวัดใหม่นะคะ ก็จะมีบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน ทะเบียนสมรส หรือว่าใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล ถ้าในกรณีที่เรามีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลค่ะ แล้วก็อย่าลืมตัวโฉนด หรือว่าหนังสือรับรองการทำประโยชน์ด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ดินก็จะส่งจดหมายไปแจ้งที่ดินข้างเคียง ภายในระยะเวลาประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะ แล้วก็ทำการรังวัดใหม่ภายในระยะเวลา 30 วันค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ เจ้าของที่ดินข้างเคียงไม่มา เจ้าหน้าที่ที่ดินก็จะทำการปักหมุดใหม่ รวมถึงมีการแจ้งติดประกาศที่สำนักงานที่ดินไว้ระยะเวลา 30 วัน กรณีที่ไม่มีใครมาคัดค้านนะคะ เมื่อมีการประกาศแล้ว 30 วัน ก็จะทำการปักหมุดใหม่ ก็สามารถที่จะใช้โฉนดที่ลงปักหมุดใหม่ได้เลยค่ะ ในกรณีที่หลักหมุดถูกเคลื่อนย้ายจะต้องทำยังไง ให้นำโฉนดที่ดินของเรามาเปรียบเทียบ กับแนวเขตของที่ดินข้างเคียง เพื่อที่จะเช็คว่าข้อมูลและก็แนวเขตตรงกันไหม ถ้าหากพบว่าพื้นที่ที่ดินข้างเคียงหายไป ต้องให้เจ้าของที่ดินข้างเคียงมาเซ็นเอกสารรับรองแนวเขตใหม่ ถึงจะสามารถแก้ไขเนื้อที่ที่ดินให้ตรงกับโฉนด ดังนั้นนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องขอความร่วมมือจากเจ้าของที่ดินที่อยู่ข้างเคียงเราด้วยค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เจ้าของที่ดินข้างเคียงคัดค้าน เราสามารถที่จะทำการฟ้องร้องได้ภายใน 90 วันค่ะ นับตั้งแต่วันแจ้ง แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ กรณีที่เราโดนลุกล้ำแนวเขต แล้วก็ทิ้งระยะเวลาผ่านไปเกิน 10 ปี แล้วเราเพิ่งมาทราบนะคะ เราอาจจะโดนฟ้องครอบครองปรปักษ์ที่ดินก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เราควรจะทำการรังวัดทุกๆ 3 ปี เพื่อที่จะทำการเช็คแนวเขตที่ดินของเราค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะคะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม Koy My Property Pro ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ